สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ FC นะคะ ช่องทรายพระใหม่นะคะ วันนี้นะคะทรายมาเปิด รับเสด็จนะคะ เป็นลังกรรมการอุปถัมภ์นะคะ มาให้พี่ๆได้เช่าบูชาแล้วก็เก็บไว้นะคะ เพราะว่าเป็นลังกรรมการอุปถัมภ์สร้าง 99 ลังเท่านั้นนะคะ ก็ สำหรับรุ่นนี้นะคะในชุดลังธรรมดาเนี่ยก็มีการถวายเข้าวังด้วยนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่เก็บได้นะคะ เก็บได้ลูกค้าจะชอบมาถามทรายว่าทำไมถึงไม่มีพระรุ่นนั้นรุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยคือพระ มีเยอะนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าชอบความสวยงามอะไรเงี้ยลูกค้าก็เลือกเช่าบูชาคือพระถ้าปลุกเสกเนี่ยสามารถแขวนได้ เพราะว่าคนที่แขวนเนี่ยส่วนมากเน้นพุทธคุณถูกไหมคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะเน้นในการเก็บสะสมเช่าบูชาไว้เพื่ออนาคตนะคะ ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วแต่มุมมองนะคะ อย่างเหรียญรับเสด็จเนี่ยนะคะ ทุกพิมพ์ก็ทำมาตามแบบของหลวงพ่อคูณนะคะ ก็คือแบบนี้เลยนะคะหนึ่งลังจะมีให้รุ้นสี่พิมพ์นะคะ แต่ลังนี้นะคะมีเนื้อเงินทั้งหมด6เหรียญนะคะสำหรับลังนี้ไม่ได้มีจุด เขาเรียกอะไรล่ะจุดหมายมาว่าอันไหนเป็นเนื้อเงินนะคะ ก็คือ เขาซีลมาแพ็คมาอย่างดีมากนะคะ อันนี้กล่อง นะกล่องเนี่ยเขาทำมาแบบ2ชั้นเลยนะคะ2ชั้นเลย นะนี่มีสติกเกอร์ PSGA นะคะ แกะแบบ2ชั้นนะคะ ข้างในก็เป็นกล่องอีกชั้นหนึ่งในการใส่พระมา อันนี้ใส่ติดสติกเกอร์แล้วนะคะ100ลุ้นนะคะ ก็คือ100กล่อง ลูกค้าบางคนก็ยังไม่รู้จักลุ้นนะคะ เดี๋ยวทรายขออธิบายก่อนนะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าบางคนเพิ่งเริ่มสะสมนะคะลุ้นคืออะไรอะไรแบบนี้ บางคนเคยไปเล่นแบบ เป็นกล่องมาใช่ไหมเปิดออกมากล่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไปแบบเล่นเบอร์ใช่ไหมคะ กล่องละ1,200หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ในนั้นก็มีพระ1องค์ แต่มีพระ อาจจะมี50กล่องกล่องละ1,200แต่พระหลักๆจริงๆอ่ะที่ใส่ไปในนั้นอ่ะ มีให้แค่2กล่องนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเขาทำแบบเป็นกล่องใหญ่แบบนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีลูกค้ามาบอกทรายเหมือนกันนะคะ ให้เลือกแบบกล่องใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ของทรายเนี่ยลูกค้าเป็นรุ่น นะคะ คือทุกเหรียญเนี่ยก็คือเป็นรุ่นนี้นะคะ ทั้งหมดนะคะ เว้นแต่ว่าลูกค้าจะได้เนื้ออะไรในลังรุ่นนี้นะคะ น่าจะเป็น มีแต่เนื้อบนๆหรือเปล่าที่เป็นพวกเนื้ออัลปาก้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีงานลงยานะคะทรายลงตัวอย่างเหรียญที่เป็นคลิปวิดีโอ นะคะ ให้พี่ๆได้ชมกันไปบ้างแล้วนะคะ เมื่อตอนกลางวันนี้นะคะ อันนี้เป็นหนึ่งในชุดกรรมการนะคะ ก็ ทำมาทั้งหมด500ชุดนะคะเขาจะแจกกรรมการแล้วก็นำมาสัมมนาคุณนะคะสำหรับคนที่ยกลังรับเสด็จมาด้วยนะคะตอนนี้ลังชุดหนึ่งเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะราคาวันนี้น่าจะอยู่ที่ราคาที่110,000หรือเปล่าทรายไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าวันนี้ นะคะทรายมาเปิดให้ลุ้นรับไป850การันตีเนื้อเงินเนี่ยในเนี้ย6เหรียญ นะคะเนื้อเงิน6เหรียญนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด4พิมพ์นะคะเหมือนลังธรรมดาคือมีทั้งหมด4พิมพ์ ชุดรับเสด็จกรรมการ กับลังธรรมดากล่องก็จะแตกต่างกัน นะคะกล่องแตกต่างกันตัวนี้สร้างทั้งหมด99ลังนะคะน่าเก็บมากๆในราคานี้นะคะอันนี้เอามาเป็นพิเศษให้กับพี่ๆ FC นะคะที่ติดตามทรายนะในราคานี้850นะคะรวมค่าส่งแล้วนะคะเก็บเงินปลายทางได้นะคะบางครั้งลูกค้าก็จะถามทรายซ้ำๆว่ามีเก็บปลายทางไหมมีเก็บปลายทางไหมทรายก็บอกว่ามีบอกทุกคลิปเลยนะคะบอกทุกคลิปเลยนะคะลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ให้ทรายนะคะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะมันจะได้แจ้งเตือนเรานะนี่นะคะส่วนเหรียญเนี่ย เดี๋ยวทรายให้ดูว่าอันนี้เป็นลังธรรมดานะคะที่ของทรายที่มันยังเหลืออยู่นะคะเป็นเนื้อชนวนด้านนะคะนี่นะคะแต่ว่า ลังกรรมการเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อชุบโบราณนะคะเนื้อชุบทองโบราณสวยมากลูกค้าเหมือนทองจริงๆเลยใครสังเกตว่าจะตอกโค้ดศาลาทุกเหรียญแล้วก็ด้านหลังเนี่ย เป็น นะคะลูกค้า เนี่ยลังกรรมการกับอันนี้น่าจะต่างกันที่ การตอกยัน เหรียญกลมอันนี้เหมือนจะตอกยันกลับหัวนะใครแกะได้อะไรยังไงก็เดี๋ยวถ้า อันนี้นะถ้าสมมติว่า3วันหรือว่า ยังออกไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวทรายจะแกะ นะคะแกะแล้วก็เปิดให้บูชาเลยแต่ว่าถ้าเป็นราคาเนื้อบนทรายปล่อยบนแน่นอนนะคะเพราะว่า99ลังเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนตามเก็บแล้วเป็นงานของ พี่เอพุทธศิลป์นะคะก็คือทีมเดียวของพี่ป๋องสุพรรณนะคะพี่ป๋องสุพรรณเป็นคนการันตีนะคะ เป็นคนการันตีนะคะสำหรับชุดนี้นะคะเป็นงานกองบุญแล้วก็ดีมากๆนะคะ นี่ เป็นพิมพ์เดียวกับเจริญพรกลางนะคะลูกค้าที่มาถามว่าเจริญพรกลางเจริญพร2ออกเมื่อไหร่นะคะทรายไม่ทราบนะขนาดผู้สร้างยังไม่ออกมาบอกเลยทรายจะรู้ได้ยังไงนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะคะแต่ว่า รับเสด็จลังกรรมการอุปถัมภ์น่าจะตอกยันมิสองข้างตรงนี้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตนะคะแต่ว่า ในกล่องนี้ก็ไม่แน่ใจน่าจะเหมือนกันอย่างเหรียญรูปไข่ นะคะรูปไข่ที่เป็นพิมพ์ครึ่งองค์เนี่ยก็ต่างกันอยู่นะ นี่ ต่างกันกับลังพวกกรรมการอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ต่อพัดสองข้างนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นลังธรรมดาแต่ไม่ได้ตอกอันนี้เป็นลังกรรมการก็จะตอกแบบนี้ นะคะก็ลองสังเกตดูนะคะเขาก็ต้องทำจุดที่มันต่างกันออกมาอยู่แล้วนะคะเหมือนพยัคฆ์แสนล้านที่มีนำเลิกมีอะไรแบบนี้นะคะนี่อันนี้เป็นเนื้อชุบเงินนะคะคือชุดเนี้ย จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะคะสี่เหรียญเนี้ย จะใส่เป็นกล่อง ในกล่องใหญ่แต่ว่ามีกล่องทุกอันนะคะอันนี้กล่องเขา นะจะใส่ในกล่องใหญ่มาเขาเปิดกันนะคะที่ชุดละ 5,500 นะคะเขาขายกันยกชุดนะ แต่ว่าอันนี้ถ้าใครอยากได้สายจะแบ่งก็คือจำนวนการสร้างแค่500เหรียญ นะคะถ้าอันนี้เป็นแบบเต็มองค์นะนี่ตอกยันมิตรงนี้นะคะใต้ดอกบัวนะคะเป็นกรรมการนะคะตอกพัดด้านบน นะคะส่วนเป็นอันนี้เป็นเหรียญ เต็มองค์นะคะเหรียญกลมเต็มองค์นะคะตอกโคสลาลงยาคุ้ยพื้นแต่ก็ตอกโคสลาข้างในนะ นี่นะคะ นี่ เป็นเหรียญกลับหัวแบบนี้นะ นี่นะคะมันต้องมีความแตกต่างอยู่แล้วนะคะสวยงามเป็นชุบเงินลงยานะคะลูกค้าไม่ใช่เนื้อเงินนะคะแต่เป็น ในชุดกรรมการ นะคะเป็นในชุดกรรมการเขาใส่กล่องแบบนี้มาให้เขาขายกันยกกล่องนะคะที่เปิดบูชากัน 5,500 นะคะ 5,500 นะ แต่ว่าใครที่ อยากจะแบ่งบูชานะคะ แบ่งบูชานะเหรียญละ 1,200 นะคะเนื้อชุบเงินลงยาเหรียญละ 1,200 อย่าลืมว่าสร้างแค่500เหรียญ นะคะ500เหรียญ นะเหรียญละ 1,200 นะคะ เนื้อ ชุบทองโบราณ นะคะ ชุบทองโบราณนะ มี2เหรียญ2แบบนะคะแบบครึ่งองค์กับแบบ เป็นแบบครึ่งองค์แบบกลมกับแบบเหรียญรูปไข่นะคะ เหรียญ ให้เหรียญละ800นะคะลูกค้าให้เหรียญละ800เนาะส่วนใครที่เคยจองกับทรายไว้อะทักมาหาทรายใหม่หรือว่าโทรมาหาทรายใหม่ใครที่ ไลน์มาไว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยลองทักมาใหม่นะคะบางทีทรายอาจจะลืมเนาะเพราะว่า ตอนนั้นที่ทรายเปิดรับจองก็มีพี่หลายคนโทรมาจองอยู่นะเพราะว่าแต่ทรายไม่ได้โน้ตนะคะให้โทรมาใหม่ นะคะให้โทรมาใหม่นะคะ ทรายจะบอกว่ารุ่นนี้น่าเก็บมากลูกค้าฟังดีๆคือ99ลังนะคะแล้วผู้สร้างนะคะเป็นถึง ผู้ที่มีสถาบันรับรองนะคะสถาบันรับรองในการสร้างพระคือเขาจะเป็นคนที่ โดนแบบว่าหลายๆอะไรเงี้ยเรื่องการสร้างพระนานอะไรอย่างนี้แต่นั้นก็ส่วนหนึ่งแต่พระเขาอยู่ได้จนทุกวันนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่ใคร ให้คิดแค่นี้นะคะสำหรับคนที่อยากเก็บนะคะอยากเก็บพระอยากสะสมนะเราก็ต้องเลือกนะคะต้องเลือก นะ ต้องเลือกนั่นแหละนะคะในอนาคตเนี่ย พระที่น่าสวยนะคะก็ใช้ว่าดูจะมีอนาคตแต่พระที่มีผู้สร้างที่เขาเป็นการการันตีเนี่ยหรือว่านำพระไปลงในนิตยสารเอกในหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ในอนาคตต้องมีอยู่แล้วนะคะแล้วอันนี้เป็นรุ่นเหมือนรุ่นทำเนียบด้วยนะคะมาจากหลวงพ่อคูณนะคะแล้วก็มาหลวงพ่อพัดนะคะเป็นรุ่นรับเสด็จ นะ อันนี้ทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะส่วนมหามงคล68หมดแล้วเรียบร้อยนะคะหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ1ลังนะคะอาจจะหาลังใหม่มาเพื่อ มาแกะ แล้วก็เปิดให้พี่ๆได้เลือกเนื้อกันนะคะเดี๋ยวดูก่อนอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะคะถ้าใครแชร์ก็แชร์ได้ก็แชร์ออกไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ